โอเคครับ ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับกลับมาพบกับผมนะครับช่อง LANC3RO และเกม Cookie Run Kingdom นะครับ วันนี้นะครับจะมาอยู่กับคลิปนะครับการตะลุย พี วี พี นะครับโดยใช้คุกกี้พายฟักทองนะครับซึ่งเป็นคุกกี้ตัวใหม่ล่าสุดของเกมเลยนะครับโดยการเอามาใช้คู่กันกับคุกกี้เยลลี่ Twizzly จาก patch ที่แล้วเนาะนะครับเพื่อที่จะเอามาเคาน์เตอร์ในส่วนของตัวละครระดับ Ancient เพียวนิลานะครับเพราะว่าทีมนี้เนี่ย ผมตั้งชื่อไว้แล้วนะครับก็คือทีมฌาปนกิจเพียวนิลานั่นเองนะเพราะว่ามีตัวละครที่สามารถจะเคาน์เตอร์เพียววานิลาได้ถึงสองตัวด้วยกันเลยนะครับก็คือ Twizzly กับพายฟักทองนั่นแหละนะครับโอเคนะครับก็เดี๋ยวเราจะมาอธิบายความสามารถของคุกกี้ทั้งสองตัวนี้ก่อนละกันนะว่ามันเคาน์เตอร์เพียววานิลายังไงเนาะนะครับก็ Twizzly เนี่ยนะครับหลายคนน่าจะรู้อยู่แล้วว่ามันเป็นตัวละครที่สามารถที่จะใส่สถานะอันนี้นะครับ
時の管理局にはうんざりだよ。
Sap นะครับเพื่อที่จะ ลบโล่ศัตรูได้แล้วก็คือเพียววานิลาเนี่ยนะครับเสกโล่ขึ้นมาปุ๊บนะครับเพื่อน Twizzly ออก skill เนี่ยก็คือจะลบโล่ตรงนั้นไปเลยนะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือสถานะ Sap เนี่ยถ้าเกิดว่ามันอยู่บนตัวของอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยแล้วแบบว่าอีกฝั่งหนึ่งมันเสกโล่ขึ้นมาพอดีเนี่ยโล่ตัวนั้นก็จะเป็นโมฆะไปเลยก็คือหมายความว่าตัวของ Twizzly เนี่ยสามารถที่จะลบโล่ได้แล้วก็ห้ามโล่ได้ด้วยนะครับในตัวเดียวกันเนาะนะครับอ่าส่วนตัวอีกตัวหนึ่งก็คือตัวของคุกกี้พายฟักทองเนาะที่มีความสามารถในการที่จะ
私は約束を守るクッキーが好きだわ。
ลดอัตราการฮิวได้นะเป็น debuff นะครับที่จะออกมาจากตัวของ summon นะครับก็คือปุ้มปุ้ยเนี่ยสามารถที่จะตีปกติสามเป้าหมายเพื่อที่จะแปะ debuff ลดอัตราการฮิวลงได้ถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับอันนี้ก็เป็นอีกสองตัวเอ้ยเป็นอีกตัวหนึ่งที่สามารถเคาน์เตอร์เพียววานิลาได้นะครับรวมกันก็คือเป็นสองตัวนี้แหละนะครับแล้วก็ตัวอื่นเนี่ยก็จะเป็น องค์ประกอบที่มาเสริมทีมให้มันแบบเข้ากันมากยิ่งขึ้นนะครับโอเคนะครับเดี๋ยวเรามาไล่ดูทีละตัวเลยนะครับก็จะเป็นตัวแรกนะครับเครปสตรอเบอรี่นะครับผมจะใส่เป็นตัวของลด cooldown นะครับห้าชิ้นเลยแล้วก็
君の機動原理は好奇心なんだね。
อ่าออฟรองเนี่ยจะเน้นไปที่
面倒は
ลดความเสียหายกับลด cooldown นะครับลด cooldown เนี่ยจะอยู่ประมาณสิบแปดบวกๆนะครับแล้วก็ลดความเสียหายประมาณยี่สิบเนาะนะครับส่วนตัวต่อไปนะครับก็จะเป็นพายฟักทองเนาะอันนี้ผมจะใส่เป็นลดความเสียหายล้วนเลยเพราะว่าตัวน้องเนี่ย
楽しい気持ちかな。すべてが変わったとしても、
ค่อนข้างที่จะบางมากนะอันนี้ก็คือยืม
ピッピはピッピなの。
มาจากตัวของ Holy Berry นะครับลดความเสียหายประมาณสี่สิบขึ้นนะครับแล้วก็ออฟรองอื่นเนี่ยผมไม่ได้สนใจเลยนะคือทำให้น้องเนี่ยถึกๆก็พอนะครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็น นางฟ้าทะเลเนาะอันนี้ basic เลยนะครับก็คือเป็นโจมตีสามแล้วก็ลด
私の力が届かない場所もあるのです。
cooldown สองนะครับ cooldown เนี่ยจะอยู่ประมาณ สิบเอ็ดจุดแปด บวกๆนะแล้วก็ค่าลดความเสียหายเนี่ยก็ทำให้ได้เยอะๆที่สุดก็จะดีมากนะครับ ต่อไปนะครับแล้วก็จะเป็นตัวของคุกกี้ Twizzly นะครับ Twizzly เนี่ยใส่เป็นโจมตีสามแล้วก็ critical สองนะครับซึ่งออฟรองเนี่ยก็จะเน้นไปที่ลด cooldown เออไม่ใช่ลด cooldown สิลดความเสียหายนะครับประมาณยี่สิบนะเพื่อที่มันยืนได้เนาะแล้วก็เน้นไปที่ค่า critical นะครับยิ่งเยอะยิ่งดีเนาะนะครับ แล้วก็ในทีมนี้เนี่ยนะครับ buff เครปนะครับจะลงที่สองตัวก็คือพายฟักทองกับ Twizzly เนาะนะครับโอเค ส่วนตัวสุดท้ายนะครับก็คือตัวของคุกกี้เพียววานิลาเนาะอันนี้ผมใส่เป็นแบบว่า
バニラ王国か。
ผสมผสมระหว่าง cooldown กับลดความเสียหายเนาะอันนี้ไม่ได้
懐かしい。
fix เลยว่าจะต้องมี cooldown เท่าไหร่นะเพราะว่าการเอาเพียววานิลาไปเจอแต่ละทีมเนี่ยมันก็จะเสกโล่แบบแตกต่างเวลากันอยู่แล้วนะครับก็เลยคิดว่าใส่ให้แบบ cooldown ประมาณนึงแล้วก็ลดความเสียหายเยอะๆเนี่ยจะโอเคที่สุดซึ่งอันนี้เนี่ย ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าน้อยนะครับ ถ้าจะให้ดีเนี่ยประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปจะโอเคนะครับอ่าเป็นทีมประมาณนี้เนาะส่วนสมบัตินะครับผมจะใช้เป็นตำรานะครับแล้วก็นาฬิกานะครับอีกอันนึงก็จะเป็นเคียวคริเนาะเพราะว่าทีมนี้เนี่ย ผมไม่ได้ใส่หมาล่าไงถ้าเกิดใส่หมาล่าเนี่ยเราสามารถโยกเคียวครีเนี่ยเป็นใส่เป็นแบบขนนกชุบหรือว่าอย่างอื่นได้นะแต่ว่าพอไม่ได้ใส่หมาล่าปุ๊บเนี่ยค่าอัตรา critical ของ Twizzly เนี่ยมันจะน้อยนะครับผมก็เลยใส่เคียวครีเพื่อที่จะแบบว่าทำให้อัตรา critical ของ Twizzly มันเยอะนะเพราะว่าถ้า Twizzly เนี่ยถ้ามันไม่ cri ขึ้นมาเนี่ย damage มันจะ drop มากเลยนะครับโอเคก็ทีมไปประมาณนี้เนาะเดี๋ยวผมจะพาไปสู้ให้ดูแต่ว่าก่อนที่จะไปสู้กับทีม พี วี พี เนี่ยผมจะไปสู้กับเพื่อนให้ดูก่อนละกันนะครับก็ เป็นคุณปิงอีกแล้วนะครับ <laughs> ก็ขอสู้ด้วยกันหน่อยนะเพราะว่าทีมเขาเนี่ยเป็นทีมฉลามที่แบบว่าโหดมากเลยนะครับอ่ะ เดี๋ยวผมจะลองไปสู้ดูนะสำหรับทีมนี้เป็นทีมสองแท้งกับฉลามนะครับอ่ะ
避けられないこともあるのです。
มาดูกันว่าจะสามารถจัดการเพียววนิลาฝั่งนู้นได้ไหมนะเดี๋ยวผมแบบ stop เวลานิดนึงนะโอเคนะครับปุ้มปุ้ยออกก่อนปกติเลยนะครับแล้วก็ นะครับโดน stun มาเนาะนะครับอันนี้คือ โอเคทวิซี่สาด damage ไป damage ช่วงแรกเนี่ยจะไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่นะครับเพราะว่า อีกฝั่งเนี่ยค่อนข้างถึกเนาะฝั่งนู้นนะมีทั้งโฮลี่เบอรี่แล้วก็เครปสตรอเบอรี่ด้วยนะครับ โอเคปุ้มปุ้ยเสกไปนะครับปึ๊บนะครับยกขึ้นนะครับ ทวิซลี่สาดไปนะครับแล้วก็เคียวเวล่า โอเค ปึ๊บนะครับบึ้มไปนะครับ เห็นว่าอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยเลือดเขาค่อนข้างน้อยมากเพราะว่าเขาไม่มีโล่ในการที่จะมารับ damage นะเพราะว่าทวิซลี่เนี่ยมันลบโล่ไปเลยนะครับนี่ครับปึ๊บ บึ้มนะครับ โอเคร่วงไปแล้วตัวหนึ่งนะครับ โอเคอันนี้สวยมากนะครับ เหลือแค่ฉลามแล้วก็สู้ชิวๆเลยแล้วเราให้ปุ้มปุ้ยแทงไปแบบชิวๆนะครับ เรียบร้อยนะครับอันนี้ก็เดี๋ยวเรามาดู stat นะครับว่ามันสู้ได้ประมาณไหนนะครับ โอเคมาดูที่ damage ก่อนครับ damage เนี่ยตัวที่ทำ damage สูงสุดก็จะเป็นนางฟ้าทะเลนะครับอยู่ที่หนึ่งล้านสี่เนาะรองลงมาก็จะเป็น Twizzly นะหนึ่งล้านสองนะครับถือว่า Twizzly ทำ damage ได้โอเคเลยนะครับก็คือรองรองนางฟ้าทะเลแบบไม่เยอะเลยนะครับแล้วก็ตัวของพายฟักทองเนี่ยทำไปหกแสนเนาะก็ถือว่าเยอะนะเพราะว่าจริงๆท็อปปิ้งของน้องเนี่ยเป็นลดความเสียหายทั้งหมดเลยนะถือว่าทำ damage ออกมาได้ประมาณนี้เนี่ยค่อนข้างโอเคเลยนะครับ โอเคมาดูที่การ heal นะครับจะเห็นได้ว่าเพียววนิลาฝั่งนู้นเนี่ย heal ได้น้อยมากเลยนะครับเพราะว่าเขาแบบร่วงเร็วมากนะถ้าเทียบกับเพียววนิลาฝั่งเราเนี่ยนะครับถือว่า heal แบบคนละเรื่องกันเลยนะนี่ก็คือผม heal ไปสองล้านสามนะส่วนอีกฝั่งนึงเนี่ย heal ไปหนึ่งล้านสองนะเพราะว่าเขาโดนตัดโล่โดนตัด heal ไปเนี่ยทำให้แบบ heal ได้น้อยมากนะเห็นไหมว่าทีมนี้เนี่ยสามารถแก้ทางเพียววนิลาได้เลยนะครับโอเค ก็ ยังไม่เป็นที่ประจักษ์นะเดี๋ยวเราไปลง arena กันว่าจะพอสู้ได้ไหมนะครับ ฮึบนะครับมาอันนี้ arena ของจริงแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะลองสู้ทีมนี้ให้ดูกันแล้วกันครับทีมนี้เนี่ยคาดเดาว่าน่าจะเป็นทีม อ่าฉลามแล้วก็อันนี้นะพายฟักทองเนาะนะครับจะมาดูกันว่าจะใช่ไหมนะ ฮึบ
海の力を見せてあげましょう。
นะครับ หรือว่าจะเป็นมินช็อกก็ไม่แน่ใจนะครับ อันนี้เป็น โอเคเป็นพายฟักทองมาดูกันว่าจะสู้ได้ไหมนะครับทีมนี้นะครับ ปึ๊บนะครับยกไปทวิสลี่สาดไปนะครับเอ้านางฟ้าเขาร่วงเลยนะนะครับเรียบร้อยนะครับ แต่อันนี้คือสมบัติเขาไม่ได้เวลสูงมากเนาะเราอาจจะได้เปรียบนิดนึงนะครับ โอเคนะครับปุ๊บปุ้ยนะครับโดดไปนะครับนางฟ้ายกนะครับวิลลี่ศาสตร์นะครับ เรียบร้อยนะครับแรงมากนะครับ แต่ทีมเขาค่อนข้างจะไม่แข็งด้วยนะครับก็ ถือว่าเราได้เปรียบมากนะตอนนี้นะครับ เพราะว่าเพราะว่าตัวของพายฟักทองเขาร่วงไปแล้วนะครับเฮ้ยนะครับเรียบร้อยนะครับ เลือดเหลืออยู่ติ่งหนึ่งนะครับแอบเสียวเหมือนกันนะนี่นะครับโอเคโฮลี่เบอรี่ก็ตายไปนะครับเรียบร้อยนะทีมนี้นะครับ โอเค เรามาดูกันว่าเพียววนิลาทีมนี้จะฮิวไปได้เท่าไหร่นะครับ
運命を切り開いたのですね。
ฮึบ ฮิวไปได้เจ็ดแสนเท่านั้นเองนะถ้าเทียบกับฝั่งเราก็คือสองล้านนะ เห็นว่าทีม ทีมนู้นเนี่ยค่อนข้างจะเสียเปรียบเลยนะพอเจอแบบทวิซลี่พอเจอพายฟักทองไปเนี่ยเพียววนิลาคือฮิวไม่ขึ้นเลยนะครับอ่ะนะครับแต่ถือว่าสมบัติเขาค่อนข้างเลเวลแบบ แตกต่างจากเราเยอะนะครับ ก็คือเป็นข้อได้เปรียบของเราไปด้วยนั่นแหละนะครับโอเคเรามาสู้ทีมที่สูสีขึ้นแล้วกันก็คือทีมนี้นะครับ น่าจะเป็นทีมเดียวกันกับทีมเมื่อกี้แต่ว่า status น่าจะจัดเต็มกว่านะดูจากเจ็ดแสนนะครับโอเคมาดูว่าจะสู้ได้ไหมนะครับไปนะครับ อันนี้สมบัติเขามากกว่าเราด้วยนะในส่วนของคัมภีร์นะครับ คิดว่าน่าจะเป็นพายฟักทองนะโอเคใช่ด้วยนะครับโอเคโดดพร้อมกันนะบึ้มนะครับนางฟ้าบึ้มไปนะครับทวิซลี่สาด damage ไปนะครับ แรงมากนะเห็นไหมครับว่าถ้า burst ช่วงแรกเนี่ยก็คือแบบ ถ้าแบบ status จัดเต็มจริงๆเนี่ยคือสามารถที่จะปิดแบบตัว damage ของอีกฝั่งหนึ่งแบบช่วงแรกได้เลยนะครับ บึ้มนะครับยกไป เฮ้ยนางฟ้ารอดแล้วเฮ้ยนางฟ้ามันร่วงไปแล้วนะครับเรียบร้อยนะครับนางฟ้าโดนชุบขึ้นมาแล้วนะครับปึ๊บ แต่เคฟเราก็ใกล้ร่วงแล้วเหมือนกันนะครับอ่ะ นางฟ้ายกไปจังหวะนี้นะครับปึ๊บ อุ้ยอุ้ยอุ้ย นะครับเราไม่มีชุบด้วยนะครับปื้มนะครับเรียบร้อยนะครับ damage รุนแรงนะครับทวิซลี่นะ เรียบร้อยนะครับเหลือโคลิเบอรี่ตัวเดียวก็ heal แล้วเพราะว่าเรามีแท้งอีกตัวหนึ่งก็คือตัวของปุ้มปุ้ยนะครับถึงเครปจะร่วงไปก็ช่างมันนะครับ โอเคนะครับสู้ได้เลยนะทีมนี้นะครับมาดูกันว่าทำ damage ไปเท่าไหร่นะครับเออ damage อยู่นี่เนาะก็ damage สูงสุดก็ยังเป็นนางฟ้าทะเลเหมือนเดิมเนาะแล้วก็ทวิซลี่นะครับลองลงมาเนาะถือว่าทำ damage ได้ใกล้ใกล้เคียงกันเลยนะครับอ่ะทวิซลี่เนี่ยมันจะมีข้อเสียคือว่าถ้ามันไม่ cri เนี่ย damage มันจะ drop เลยนะครับอ่ะ แต่ว่าอันนี้ก็คือทำ damage ได้โอเคเลยนะส่วนการ heal นะครับก็ อันนี้ heal ไปได้ล้านหนึ่งนะอันนี้ก็แต่ว่าทีมเราเนี่ยเพียวเราเราก็ heal ได้น้อยเหมือนกันเพราะว่าอีกฝั่งหนึ่งก็มีตัวของพายฟักทองเนาะก็คือ drop การ heal ไปเหมือนกันนะครับแต่ว่าทีมเราก็ยัง heal ได้มากกว่าเนาะนะครับโอเคนะครับต่อไปมาสู้ทีมไหนดีนะครับอ่ะ ผมรีแล้วกันนะอีกทีมหนึ่งนะครับ อีกทีมหนึ่งที่ผมจะสู้เดี๋ยวผมสู้ทีมสองแทงแล้วกันนะครับแต่ว่าเดี๋ยวหาก่อนเอาเป็นทีมนี้นะนะครับแต่ว่าถ้าจะเกิดเจอเป็นราสเบอร์รี่เนี่ยค่อนข้างจะเสียเปรียบนิดนึงนะครับก็เดี๋ยวมาลองดูกันว่าจะสู้ได้ไหมเนาะ นะครับ ขอให้เป็นฉลามแล้วกันนะครับ <laughs> ถ้าเจอราสเบอร์รี่เนี่ยยากอยู่นะงานยากอยู่เพราะมันจะจิ้มนางฟ้าทะเลเราตายไปเลยนะครับ โอเคเจอฉลามนะครับเรียบร้อยปึ้มเลยนะครับนะ ปึ๊บทวิสลี่สาดไปนะครับ โอ้มองไม่ค่อยเห็นเลย <laughs> โอเคโดน stun มานะครับเรียบร้อยเซฟ buff ไปนะครับ พายฟักทองยก ปึ้มนะครับ ร้อยทวิสลี่สาดปื้มนะครับผมไม่ค่อย cri เลยนะตานี้นะครับ อีกฝั่งก็ถึกมากนะครับ มาดูว่าจะสู้ได้ไหมนะผมว่าเสียเปรียบอยู่นะตานี้นะ ต้องวัดกันจังหวะนี้แล้วนะครับปึ๊บ โดดปึ้มอุ้ยเสียเปรียบเลยนะครับ <laughs> อันนี้ก็แพ้แล้วนะครับ อ่ะนะครับ ออกเลยแล้วกันนะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูกันว่ามันเป็นเพราะอะไรนะครับ น่าจะเพราะว่านางฟ้าอีกฝั่งเนี่ยมันแบบ <laughs> มันโยน skill ได้อลังการมาก แล้วก็ทวิซซี่เราไม่ค่อย cri ด้วยนะ ตานี้ก็คือดูดิครับ cri ไปห้าแสนเอง damage ห้าแสนเองนะเทียบกับนางฟ้าทะเลนะครับ คือออก skill แบบพอๆกันเลยแต่ damage ต่างกันครึ่งนึงเลยนะ อันนี้ก็คือเป็นดวงซวยของเราด้วยแหละนะครับ แล้วอีกฝั่งหนึ่งก็ถึกจริงๆนะ ก็เลยแพ้ไปนะ เดี๋ยวสู้อีกทีมนึงแล้วกันนะครับ เป็นทีมไหนดีเนาะ อันนี้เป็นทีมไหนเนี่ยนะครับทีมนี้แล้วกันนะครับ เป็นทีมหนึ่งแท้งเนาะ ข้างหลังเป็นอะไรก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ
見せてあげるよ。
เค ดี เอ ด้วยกันนะครับ
力を。
<laughs> Pop Star นะครับ มาสู้ดูนะ น่าจะเป็นในนี่นะ เฮ้ย เจ้าป่านะครับ โอเค ตอนแรกนึกว่าเป็นแบบพายฟักทองเนาะ มาดูกันว่าจะสู้โฮลี่เจ้าป่าได้ไหมนะครับ ปึ๊บ นางฟ้าเขายกมาเนาะ โอเค เครปเรา buff ไปนะครับ ต่อไปก็จะเป็นพายฟักทองออก skill เนาะนะครับ ปึ๊บ นางฟ้ายกไปนะครับ วิสลี่ศาสตร์นะครับ ปึ๊บนะครับ ถือว่าอีกฝั่งมันถึกมากเลยนะครับเนี่ยนะครับ คนเขาอันดับพันเจ็ดเนี่ยนะครับ อลังการอยู่เนาะ อุ้ย ลำบากแล้วนะครับ damage ไม่พอนะ จริงๆ ถ้านางฟ้าทะเลเราได้ยกอีกทีเนี่ย เราสู้ได้เลยนะครับ เมื่อกี้นะครับ อันนี้น่าจะไม่ไหวแล้วนะครับ เรียบร้อยนะครับ คือถ้าเมื่อกี้ damage มันไม่เข้านางฟ้าทะเลอ่ะ มันสู้ได้เลยนะ แต่ว่าเมื่อกี้นางฟ้าทะเลเราตายนะครับ ก็นั่นแหละนะครับ
お洋服。
เสียดายอ่ะนะครับก็แพ้ไปนะครับ สรุปทีมนี้มัน work ไหมเนี่ยนะครับ มัน work นะ แต่ว่าอาจจะต้องจัดท็อปปิ้งแล้วก็ดูทีมสู้ให้ดีๆนะครับ เพราะว่ามันค่อนข้างจะเสียเปรียบหลายทีมอยู่นะนะครับ คือมันแล้วแต่จังหวะแหละ เพราะว่าทีมนี้เนี่ยมันไม่มีในส่วนของขนนกชุบ เพราะงั้นเนี่ยมันเป็นทีมที่แบบ take เดียวจบเลย ก็คือถ้าเกิดเราแบบจัดการเขาไม่ได้เนี่ยไม่มีโอกาสแก้ตัวเลยนะ เดี๋ยวเราผมสู้อีกทีมนี้ทีมเป็นทีมสุดท้ายแล้วกันนะ ถ้าแพ้เนี่ยก็คือ ก็คือแบบว่ามันมาโชว์เทพหรือเปล่านะครับ
助けてあげたんだから、
เฮ้ยอันนี้น้องหมึกนะครับ อ่ะ
僕の言うこと聞いてよね。
จะสู้ได้ไหมเนี่ยนะครับ โอ้โห นะครับ มีพายฟักทองด้วยอะ เรียบร้อยแต่ไม่เจอฉลามนะนะครับ โอเค โอเค อันนี้สวยอยู่นะ เพราะว่าน้องหมึกมา skill ในช่วงที่เพียววานิลาเรากลางโลกพอดีนะ ก็เลยไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่นะครับ โอเค ยกไปนะครับ ปึ๊บ นะครับ เด้งไปนะครับ แล้วก็วิสลี่สาดไป ขอคลิกเยอะๆหน่อยนะครับ นี่ โอ้ แต่ถือว่าเพียววานิลาเราจังหวะดีมากนะ กลางโลกแบบตอนที่น้องหมึกเขา skill พอดีตลอดเลยนะครับ โอเค จังหวะตัดสินแล้วนะครับ ตอนนี้ไม่รู้แล้วนะครับ สาดได้ไหมจังหวะสุดท้าย โอ้ เมื่อกี้เห็นชัดเลยนะครับ ว่ามันไม่โดนนางฟ้าทะเลนะ skill ทวิสลี่นะครับ อุ้ย ยังไงนะครับ ปุ้มปุ้ย วี เอส โฮลี่บูลี่นะครับ โดดไปนะครับ damage พอไหมเนี่ยนะครับ หวังว่าจะสู้ได้ ปุ้มปุ้ย สู้เขา ปุ้มปุ้ย ปุ้มปุ้ยนายทำได้ โอเคนะครับนี่
あとダメだ。
เอ็ ม วี พี ของจริงนะครับ ปุ้มปุ้ยนะครับ เรียบร้อยเลยนะครับ
みんな
อ่าสู้ได้นะทีมนี้นะครับแต่ว่า
大丈夫だからね。
ก็ มีแบบว่าเสียวๆเหมือนกันนะนะครับ แต่ว่าเห็นไหมครับว่า เอ็ม วี พี ก็คือปุ้มปุ้ยนั่นเองนะครับ โอเค ประมาณนี้สำหรับทีมที่ผมเอามาเล่นให้ดูนะ ก็เป็นทีมที่แก้ทางเพียววิราได้ดีนะอ๋อเมื่อกี้ผมลืมดู stat นะครับ ไม่เป็นไรนะครับ โอเคนะครับ ก็ สามารถไปลองเล่นกันได้นะสำหรับทีมนี้นะ ผมก็โชว์ status ให้ดูหมดแล้วนะ ลองไปจัดๆตามกันดูนะครับ ผมว่าโอเคเลยนะ สามารถแก้ทางเพียววิราได้ดีประมาณหนึ่งเลยนะ แต่ว่าก่อนที่จะจบคลิปกันไปเนี่ย ผมได้ทำการดองอ่ะ <laughs> ลูกบาศก์มาแล้วครับ ก็เดี๋ยวจะมาสุ่ม skin กันก่อนจบคลิปนะ ว่าจะเป็นยังไงนะ ก็ ขอให้ได้ skin ดีๆนะครับสำหรับเซตนี้เนาะนะครับอ่ะ นะหวังว่าร้านจะหรูนะครับ โอเค ไปกันเลยนะครับ เฮ้ย ร้านหรูนะครับ ยังไงยังไงยังไงนะครับ มาดูดินะครับ ซ้ำแน่เลยอ่ะ ผมแบบว่ามีลางสังหรณ์แล้วนะครับ เรียบร้อยนะ ได้ epic นะ ไม่รู้จะได้ skin ไหนนะครับ ขอแบบไม่ซ้ำแล้วกันนะนะครับ อะไรก็ได้แต่ไม่ซ้ำนะครับ ถือว่าเป็นการปิดคลิปที่ดีงามนะครับ มาดูกันว่าได้อะไรนะครับปึ๊บ อู้ได้เข้าลายนะครับ สีแดงเนาะ โอเคอยู่นะ แต่จริงๆ ผมอยากได้ลาเต้นะ เซตนี้ผมขายแค่ลาเต้ตัวเดียวนะ แต่ว่าได้เข้าลายมาก็ เท่เหมือนกันนะ เดี๋ยวลองใส่ดูนะครับ
ガキどもには興味ないね。
นี่นะครับ เข้าลายสีแดงนะครับ โอเคนะครับ ถือว่าจบคลิปได้ดีเลยนะครับ ก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับ มาเล่นอ่าทีมใหม่ให้ดูนะว่าเป็นทีมที่เอามาไว้ฆ่าเพียวนิราโดยเฉพาะเลยนะ ถ้าเกิดว่าใคร สนใจเนี่ยสามารถไปจัดทีมตามได้เลยนะ คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับ สวัสดีครับ